สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับผม ตัว กรองนะครับกรอง เวลาเราพ่น airbrush นะครับ เราก็จะต้องมีตัว กรองนะครับ เวลาเราล้าง airbrush นะครับ ก็จะต้องเอาทินเนอร์นะครับ ใส่ลงไปในนี้นะครับ เวลาเราจะล้าง airbrush นะ เนี่ยทินเนอร์ใส่ลงไปใน airbrush แล้วก็พ่นออกใช่ไหมแต่ถ้าเรามาพ่นออก โดยที่เราไม่ไม่มีตัวกรองครับ มันก็จะ เหม็นนะครับ อันนี้ครับ ตัวกรองตัวนี้นะครับ ราคาโคตรถูกครับผม ผมซื้อมา ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้ซื้อมาใช้นะครับผม แล้วก็ จะมารีวิวข้อดีข้อเสียของมันนะครับ ว่าข้อดีมันคืออะไรนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ข้อดีของมันเลยนะครับ ก็คือราคาถูกนะครับ ยี่สิบห้า บาท แล้วมันจะมีอีกแบบนึงจะเป็นแบบถ้วยฮะ เป็นแบบถ้วย เดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นมาให้ดูนะครับ เป็นแบบถ้วย อันนั้นก็ราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ ผมก็เลือกที่ถูกที่สุดนะครับ แล้วก็เอามาลองใช้ แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ อันนี้ผมลองใช้ไปแล้วนะครับ ใช้ได้ดีมาก ไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ก็คือ มันจะต้องพ่นไปตรงนี้ครับ แล้วก็ มันจะต้องผ่านหลอด หลอดเนี่ย มันก็จะต้องมีน้ำนะฮะ ขวดน้ำ อ่า พวกสไปซ์โค้กอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หมุนเข้าไปในนี้นะครับ แต่เราต้องใส่หลอดไปก่อนนะครับ นี่ใส่หลอดไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป แต่เนี้ยเขาไอ้หลอดเนี่ยมันเวลาใส่แล้วมันจะชอบหลุดนะครับ เวลาไปอยู่ เวลาใส่ปุ๊บเนี่ยมันจะชอบหลุดอยู่ข้างในขวดนะครับ หลุดอยู่ในขวดเนี่ยเราก็ต้อง นิดนึงเนาะ เอามาพัน พันสกอตเทปนะครับ สักนิดนึง นี่ นี่นะครับ ผมลองแล้วนะครับ มันโอเคนะ ตอนก่อนนั้นคือผมใช้ airbrush แล้วปุ๊บผมก็เวลาสีมันเหลือผมต้องล้างใช่ไหมผมก็ต้องเดินไปหน้าบ้านไปฉีดหน้าบ้านอย่างเงี้ย อันนี้คือฉีดในห้องได้เลยนะครับ มันไม่มีกลิ่นนะครับ น้ำนี่ก็เป็นน้ำน้ำเปล่าธรรมดานะครับ แต่ว่าผมพ่นไปพ่นมาแล้วมันออกเป็นสีเนี่ยครับพ่นทิ้งอะไรเนี่ยนะครับ มันจะมีนี่นะครับ ตัวกรองด้วยนะครับ จริงๆมันให้มาแผ่นใหญ่นะ เราเราใช้แค่นิดเดียวนะ เราก็ฉีกมาอันเล็กๆนะครับ แล้วก็ใส่ไปตรงนี้นะครับ เวลาฉีดปุ๊บน่ะ อากาศมันก็จะออกทางนี้นะครับ นี่ออกทางนี้ มันก็จะต้องกรองนิดนึงนะครับ นี่มันก็จะปิดอยู่อย่างนี้นะครับ แต่เนี่ยมันก็เนี่ยมันก็จะปิดไม่ค่อยสนิทนะครับ เราก็เลยต้องมีสกอตเทปนะครับ มาแปะเพิ่มอีกนะครับ นี่ ไม่เป็นไรครับ มันยี่สิบห้าบาทไง มันถูกไงฮะ ถ้าคน อ่า เขาเรียกว่าที่ใช้ airbrush นะมันต้องมีนะครับ อันเนี้ยไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่มีปุ๊บเหม็นแล้วครับ นี่นะครับ โอ้อันนี้มันได้อันนี้มันยาวเกินนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับเวลาสีเราพ่นไปตรงนี้นะครับ มันก็จะผ่านท่อไปนะครับท่อนี้ก็คือต้องมีขวดน้ำนะครับปุ๊บมันก็จะวนออกมาตรงรูนี้อีกทีนะครับมันก็ผ่านน้ำนะครับ ผ่านน้ำปุ๊บมันก็ จะไม่มีกลิ่นนะครับ นี่ต้องใส่ไปแบบนี้นะครับ นี่ใส่แบบนี้ แล้วก็หมุนได้เลย นะครับอ๋อหมุนได้แล้วครับโอเคครับ นี่นะครับแล้วก็ใส่น้ำให้อยู่ในระดับที่ อ่า ให้มันอยู่ในระดับที่จุ่มลงไปหน่อยนึงนะครับ เวลาพ่นปุ๊บเนี่ยนะครับเพื่อนๆเวลาพ่นนะ นี่แล้วก็พ่นผ่านตรงนี้นะครับพ่นไปปุ๊บมันก็จะเข้ามา ปุ๊บแล้วมันก็จะออกมาทางนี้นะครับผ่านน้ำมันก็จะไม่เหม็นเลยนะครับโอเคนะครับผม ใช้แล้วก็โอเคนะดีนะครับใช้ได้เลยนะครับราคาไม่แพงด้วยยี่สิบห้าบาทนะครับขวดนี้ก็เก็บๆจากที่กินน้ำโค้กแล้วก็ เอามาใช้นะครับเดี๋ยวไปดูคลิปตอนพ่นสีออกนะครับ เนี่ยครับผมก็จะฉีดเข้าไปในนี้แล้วก็ ลองดูนะครับว่ามันจะช่วยได้เยอะไหมครับทุกครั้งผมก็ฉีด ไม่รู้จะฉีดไปทางไหนครับก็ฉีดใส่ขวดกลับเหมือนเดิมมันก็ ทำให้ อ่าทินเนอร์เปิดด้วยนะครับนี่นะครับอืมก็เอามาลองฉีดกันดูนะครับว่า ใช้ได้ผลไหมนะครับแต่ลองแล้วครับมันใช้ได้ครับแต่มันจะต้องมีตัวนี้นะครับ จะจู้ลองหน่อยนึงนะครับ นี่ ก็เปิดเครื่องนะครับ ก็ฉีดเข้าไป นี่นะครับมันก็ออกนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นลมออกไปทางนู้นนะครับ แล้วก็เพิ่มแรงไป